สำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรีสาขาบางใหญ่ สังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย เรามีความมุ่งมั่น พัฒนายกระดับมาตรฐานการให้บริการในทุกมิติอย่างต่อเนื่อง ในปีพุทธศักราช 2567 สำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรีสาขาบางใหญ่ ผ่านการรับรองมาตรฐานการให้บริการศูนย์ราชการสะดวก GECC ในระดับพื้นฐาน โดยการให้บริการประชาชนของสำนักงานที่ดินแบ่งได้หลายส่วน เช่น งานบริการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรม งานบริการด้านการรังวัด ซึ่งครอบคลุมถึงการให้บริการสาธารณะขั้นพื้นฐาน และหนึ่งในบริการสาธารณะขั้นพื้นฐาน คือการให้บริการห้องน้ำ โดยสำนักงานที่ดินมีความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาห้องน้ำสำหรับให้บริการประชาชน ให้เป็นไปตามมาตรฐานส้วมระดับประเทศใน 3 ด้าน 1. H. Healthy ด้านความสะอาด บริเวณห้องน้ำทั้งภายในและภายนอก ไม่ว่าจะเป็นพื้น ผนัง เพดาน โถส้วม ที่กดโถส้วม โถปัสสาวะ สายฉีดชำระ อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ กระจก สะอาด ไม่มีคราบสกปรก อยู่ในสภาพดีที่พร้อมใช้งานตลอดเวลา มีภาชนะเก็บน้ำ มีฝาปิด มีขันตักน้ำพร้อมใช้งาน บริเวณห้องน้ำทั้งภายในและภายนอก มีถังขยะรองรับขยะมูลฝอย มีฝาปิดอยู่ในสภาพดี มีจำนวนเพียงพอ มีเจ้าหน้าที่คอยตรวจและทำความสะอาดห้องน้ำตลอดเวลา ทำให้ผู้รับบริการมั่นใจได้ว่า จะได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาดปลอดภัย และอุปกรณ์ต่างๆ พร้อมใช้งานตลอดเวลา 2. A. Accessibility ด้านความเพียงพอ สำนักงานที่ดินมีจำนวนห้องน้ำเพื่อรองรับการให้บริการประชาชนอย่างเพียงพอ และจัดให้มีห้องน้ำสำหรับทุกคน เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงและตอบสนองความต้องการของสังคมในปัจจุบันที่ให้ความสำคัญกับความหลากหลายทางเพศสภาพ อีกทั้งในห้องน้ำมีการติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ สำหรับผู้พิการ เด็ก และสตรีมีครรภ์ ตามหลักอารยสถาปัตย์อย่างเหมาะสม 3. S. Safety ด้านความปลอดภัย ห้องน้ำสำหรับให้บริการประชาชน ตั้งอยู่ในบริเวณด้านหลังของอาคารสำนักงาน เป็นพื้นที่โล่ง ไม่อยู่ในที่ลับตา มีป้ายสัญลักษณ์บอกทางชัดเจน แยกพื้นที่ห้องน้ำชายหญิง และห้องน้ำสำหรับผู้พิการและทุกคน ประตูที่จับเปิดปิดและที่ล็อกด้านในใช้งานได้ตามปกติ เน้นเรื่องการทำความสะอาดในจุดสัมผัสเสี่ยงเป็นพิเศษ เพื่อสุขอนามัยของทุกคน นอกจากนี้ทั้งภายในและภายนอกบริเวณห้องน้ำ มีพัดลมช่วยให้อากาศถ่ายเทตลอดเวลา และทำให้บริเวณพื้นห้องน้ำแห้งสนิท พื้นผิวสัมผัสแห้ง สะอาด ป้องกันการเกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ และมีรองเท้าไว้เพื่อบริการสับเปลี่ยนในขณะเข้าห้องน้ำ ป้องกันอันตรายที่เกิดจากการลื่นล้ม นอกจากนี้สำนักงานที่ดินยังให้ความสำคัญกับการเลือกปลูกไม้ดอกไม้ประดับ ที่มีคุณสมบัติเป็นไม้ฟอกอากาศ ที่ช่วยสร้างพื้นที่สีเขียว ทำให้อากาศสดชื่นเย็นสบายไปทั่วบริเวณห้องน้ำ และสร้างบรรยากาศในห้องน้ำให้ผ่อนคลาย นอกจากนี้สำนักงานที่ดินยังสอดแทรกองค์ความรู้ด้านที่ดินที่มีเกร็ดความรู้ข้อมูลข่าวสาร และการประชาสัมพันธ์การใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ ของกรมที่ดินไว้ในห้องน้ำเพิ่มเติมด้วย จากการพัฒนาปรับปรุงห้องน้ำในปีพุทธศักราช 2562 ได้รับรางวัลห้องน้ำสะอาดยอดเยี่ยมระดับภาค นอกจากนี้สำนักงานที่ดินจังหวัดนนทบุรีสาขาบางใหญ่ ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานส้วมระดับประเทศ หรือ HAS ประจำปีพุทธศักราช 2567 จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข